ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิต เสริมมงคลชีวิต ทุพพิงกโลติ ทุมเมโท ทุพพิงกะโลติ ทุมเมโท ทุพพิง กะโลติ ทุมเมโท คนมีปัญญาทราม ย่อมทำความประทุษร้าย คนมีปัญญาทราม ย่อมทำความประทุษร้าย คนมีปัญญาทราม ย่อมทำความประทุษร้าย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็การวิเคราะห์โมเดลฝน ก็อาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผม สำหรับสภาวะอากาศของบ้านเรา วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร แทนค่าด้วยสีเหลืองอยู่ในบริเวณ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับผม ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม และมาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้า พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางและลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้แล้วนะครับผมคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ครับพ่อแม่พี่น้องลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวส่วนยอดภูมีอากาศหนาวขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันที่ลดลงแต่ก็ยังคงมีเกณฑ์ปานกลางเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นและมีการระบายอากาศได้ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับผมภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7-14 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผมเราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผมตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผมสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับผมบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าวันที่ 9 จนถึงวันที่ 11 ธันวาคม ถึงวันพุธนะครับผม กรุงเทพมหานคร ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีฝน 0% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับผม วันที่ 12 พฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝน เล็กน้อยนะครับ มีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส แล้วก็วันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 33 ต่ำสุดอยู่ที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานครกันครับผม เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันที่ 8 ธันวาคม สิ้นสุดที่ช่วงเวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 9 ธันวาคมนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครไม่มีบริเวณพื้นที่ฝนตกหนัก และพื้นที่ฝนตกหนักมากนะครับผม ตลอดทั้งไม่มีบริเวณพื้นที่ฝนตกปานกลางครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยใช้ข้อมูลจาก windy.com ก็พบว่าในช่วงเช้าจนถึงช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาประเทศไทยเราก็มีฝนเล็กน้อยนะครับผมอยู่ทางภาคเหนือ มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งภาค ตะวันออกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับในช่วงเวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับผม โดยเริ่มมาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 11 12 จนถึงประมาณ 14 นาฬิกาก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือนะครับค่อนข้างที่จะ หนาแน่นพอสมควรนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถวทางภาคเหนือตอนบนเลื่อยมาจนถึงจังหวัดตากนะครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกโปรยปลายครับผมสำหรับทางภาคเหนือตอนบนและจังหวัดตากในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผมส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมส่วนทางภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับในบริเวณกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และจังหวัดนครปฐม อาจจะรวมไปถึงจังหวัดราชบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยในบริเวณชายฝั่งนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นในช่วงนี้ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา ก็มีกลุ่มเมฆฝนที่เข้าปกคลุมทั่วทั้งภาคใต้นะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเป็นในลักษณะคาดกันว่าอยู่ในลักษณะประมาณ 1.5 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับในช่วงนี้ ไม่หนักครับผมปกคลุมทั่วทั้งภาคใต้เลยนะครับในช่วงเวลา ตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงเวลาประมาณ 15-16 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเริ่มมาตั้งแต่ จังหวัดเพชรบุรีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดระนองจนไปจนถึงจังหวัดสตูลเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยและอ่าวไทย ก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมตามแนวชายฝั่งนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งอ่าวไทยตอนบนและอ่าวไทยตอนล่างพอเรามาดูกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา 17 18 19 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวไปแล้วนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผมส่วนกลุ่มเมฆฝนทางภาคใต้นั้นก็จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับผมและก็ทางอันดามันก็จะอยู่ในบริเวณจังหวัดระนอง มาจนถึงจังหวัดกระบี่นะครับในช่วงนี้เป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผมส่วนจังหวัดสตูลและตรังนั้นคาดกันว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนทยอยเข้ามานะครับผมไม่ได้อยู่นานนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับผมสำหรับจังหวัด ตรังและจังหวัดสตูลโดยกลุ่มเมฆฝนลักษณะนี้ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเที่ยงคืนเลยครับพ่อแม่พี่น้องโดยต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเที่ยงคืนเลยนะครับสำหรับกลุ่มเมฆฝนทางภาคใต้โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่ ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่ง ของอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่ส่วนฝั่งอันดามันนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเล็กน้อยและหนาแน่นนั้นอยู่แถวทางจังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลานะครับผมในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่8รอยต่อวันที่9นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันอย่างต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลยครับผมโดยพบว่าในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 9 ก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดปัตตานียะลาและสงขลาจะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเล็กน้อยที่ปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและชุมพรจะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาจนถึงเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 9 ก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมนะครับผมส่วนฝั่งอันดามันนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแถวจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับส่วนที่อื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยดูลักษณะแล้ว กลุ่มเมฆฝนจะมีอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ค่อนข้างที่จะปานกลางซึ่งจะทยอยเข้ามาน่าจะมาเข้าปกคลุมในส่วนของจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในช่วงตอนกลางวันของวันที่9นะครับผมเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 11-12 นาฬิกา ก็พบว่ากลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยเรายังมีอยู่ทางตอนเหนือนะครับภาคเหนือตอนบนยังมีอยู่กลุ่มเมฆฝนกระจายตัวอยู่นะครับคาดว่าจะตกก็ตกในลักษณะโปรยปลายครับพ่อแม่พี่น้องหรืออาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนล่างนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องภาคกลางก็ไม่มีครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งภาคตะวันออกก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนและก็ภาคใต้ตอนบนก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยภาคใต้ในช่วงตั้งแต่9โมงเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 9 ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวจังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับยกเว้นเกาะสมุยนะครับผมนั้นปกคลุมอยู่เกือบทั้งวันครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดเนื่องจากว่ากลุ่มเมฆฝนไม่ได้ปกคลุมหนาแน่นนะครับสำหรับเกาะสมุยส่วนทางภาคใต้แถวจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสรวมไปถึงจังหวัดสตูลคาดกันว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยแต่ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลา 12 นาฬิกานะครับโดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานีคาดกันว่าจะมีฝนตกค่อนข้างที่จะเล็กน้อยจนถึงปานกลางเพราะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่นต่อเนื่องมานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมานะครับนะผมเนื่องจากว่ามีกลุ่มเมฆฝนเบาบางแต่ก็ต่อเนื่องมาหลายชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าทางภาคใต้ตอนล่างของอ่าวไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนปานกลางเข้าปกคลุมอยู่และคาดว่าจะต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลาเที่ยงวันของวันที่9นะครับผมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่8ธันวาคมพุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดกันว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิบนยอดดอยก็อยู่ระหว่าง 7-14 องศาเซลเซียสส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสบนยอดภูก็จะมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง 9-15 องศาเซลเซียสนะครับผมส่วนทางภาคกลางคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาคนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับผมส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศของวันนี้ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับผมและทีมงานของลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติและขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่คลิปหน้าและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม